ริว วชิรวิชญ์ออกอาการชัดเจนหลังเจอแอฟ ทักษอรในรายการ แอฟ ทักษอร และริว วชิรวิชญ์ สำหรับแอฟ ทักษอรหลังจากที่เธอผันตัวเองเป็นสาวโสดตอนนี้ บอกเลยว่ามีหนุ่มรุ่นน้องรุมเตาะรุมขายขนมจีบกันเพียบเลย อย่างล่าสุดในรายการสามแซ่บเทปเมื่อวันที่ 19 มีนาคม ทีมนักแสดงเรื่องเลือดเจ้าพระยา หนึ่งในนั้นคือนักแสดงหนุ่มริว วชิรวิชญ์ที่ต้องมาแสดงฉากจำลองจีบสาวกลางรายการและสาวสวยคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร คือแอฟ ทักษอร โดยหนุ่มริวได้พูดสำเนียงสุพรรณพร้อมบทที่ว่าวันนี้เธอสวยจังนะจ๊ะสอยดาวไหนๆวันนี้ก็มาอยู่ต่อหน้าพ่อแก้วแม่แก้วแล้วฉันก็อยากจะขออนุญาตเป็นแฟนกับเขาได้ไหมจ๊ะ ซึ่งริวเองเขินจนไม่มองหน้าและพี่หนุ่มแซวว่าก็มองหน้าเขานู่นสิ หลังจากนั้นบูมได้ถามริวว่าแบบนี้สเปคไหมเรียบร้อยน่ารักอ่อนโยนอ่อนหวานริวก็บอกต่อว่าพี่แอฟน่ารักครับหนุ่มกรรชัยแต่เชื่อไหมนักแสดงรุ่นนี้มาแล้วเขินแม่แอฟทุกคนเลย แอฟก็เขาไม่มีตัวเล่นไงก็โสดอยู่คนเดียวบนเวทีนี้